เป็นโปรแกรมที่ใช้สำหรับการวางตำแหน่งจุดจากพิกัดที่ได้จากการออกแบบไว้ล่วงหน้า สวัสดีค่ะ ในวันนี้จะมานำการใช้งานโปรแกรม S O การวางผังวางหมุด ซึ่งกล้องที่ทำมาในวันนี้ก็จะเป็นกล้องยี่ห้อ PRECISION จี ที สองศูนย์ห้า ยู จะเป็นแบบไหนเราไปชมกันเลยค่ะ โปรแกรม S O เป็นโปรแกรมที่ใช้สำหรับการวางตำแหน่งจุดจากพิกัดที่ได้จากการออกแบบไว้ล่วงหน้า เช่น พิกัดจากแบบก่อสร้าง งานถนน งานอาคาร ไปยังตำแหน่งจริงในสนาม ขั้นตอนแรกในการใช้งานให้เราเซตค่าตัวเครื่องให้เสร็จเรียบร้อย การเข้าใช้งานโปรแกรม S O กดเปลี่ยนหน้าเพจมาที่หน้าเพจที่ สาม กด เอฟ สาม เมนู เลื่อนลูกศรมาที่โปรแกรม S O กด Enter S T N Data การใส่ค่าพิกัดจุดตั้งกล้อง กด Enter ป้อนค่าพิกัดจุดตั้งกล้อง กดโอเคที่ เอฟ สี่ เลื่อนลูกศรลงมาที่ S T N Orient กด Enter ป้อนค่าพิกัดจุด Backsight กดโอเคที่ เอฟ สี่ ทำการ Take Backsight กด Yes เลื่อนลูกศรลงมาที่ S O Data กด Enter ป้อนค่าพิกัด N E Z กดที่ เอฟ หนึ่ง C R D ป้อนค่าพิกัดจุดที่เราต้องการวางผังวางหมุด ป้อนค่าพิกัดเสร็จเรียบร้อยกดโอเค เอฟ สี่ กดโอเคที่ เอฟ สี่ กด เอฟ สาม ตรงที่เป็นลูกศร ให้เราหมุนตัวกล้องไปตามลูกศรที่ชี้ เมื่อปรับได้ใกล้เคียงที่ศูนย์กดที่ โอ บี เอส เอฟ สี่ กด Stop ทำการปรับตัวกล้องหรือเลื่อนเป้าพริซึมปรับทั้งสองข้างให้เป็น ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ หลังจากนั้นเราสามารถทำการวางผังวางหมุดณจุดนั้นได้ เพียงเท่านี้ก็เสร็จเรียบร้อยสำหรับการใช้งานโปรแกรม S O ค่ะก็จบไปแล้วนะคะสำหรับการแนะนำการใช้งานโปรแกรม S O สำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจสินค้า สามารถแวะชมได้ที่ร้านกล้องสำรวจศูนย์รังสิตร้านตามที่ปั๊มราคาเทครังสิตคลองสองจังหวัดปทุมธานีหรือโชว์รูมทีดับเบิลวันจังหวัดสมุทรปราการสำหรับในวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้ขอบคุณค่ะ